ก็จริงๆวันนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมอิตาลีนะครับ ก็เขาเล่นได้ดีมากนะครับ นักกีฬาทุกคนของอิตาลีเนี่ยก็ได้โชว์ best performance เลยก็สมแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ก็พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นกับทีมชั้นนำของโลกขนาดนี้ อีกประการหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬานะครับ นักกีฬาทุกคนก็พยายามที่จะ เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะในข้อผิดพลาดนะแล้วก็ทุกคนวันนี้ได้ได้ลงเล่นหมดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะโชว์ศักยภาพนะก็ได้เรียนรู้มากมายนะครับ ว่าการเล่นกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องเอ่อเล่นยังไง แต่เขาก็ทำได้อย่างเต็มที่นะครับ ถึงว่า เราจะไม่ได้เซตเลยสักเซตแต่ว่า โดยสกอร์โดยแต้มแล้วเนี่ยมันก็เป็นแต้มจากความเพียรพยายามแล้วก็ความตั้งใจจากเด็กๆของพวกเรามาก แต่ก็ยังดีนะครับคือทุกคนก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังพยายามที่จะรักษารูปแบบการเกมการเล่นของเราไว้ได้อยู่นะครับ ก็คิดว่าทุกคนยังมี confidence แล้วก็มีความเชื่อมั่นในอีก สอง เกมข้างหน้าและคิดว่าเราจะโฟกัสไปในอีก สอง เกมข้างหน้าอย่างเต็มที่ แล้วก็จะดูแลเรื่องของการ บริหารจัดการตัวผู้เล่นให้ดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ต้องต้องมีเวลาพักหนึ่งวัน พรุ่งนี้เราจะ Recovery แล้วก็ตรวจสอบสภาพร่างกายของนักกีฬา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คงจะต้องฝึกซ้อมในโครงสร้างพื้นฐานของ ของทีมเรานะครับ ก็คงจะต้องเตรียมตัวกันอย่างดีในในเวลาที่เหลือนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับที่มาติดตามชมและเชียร์พวกเราทราบว่าหลายคนก็ได้บินมาจากประเทศไทยมาเชียร์ที่สนามเลยว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ แฟนๆได้มาเชียร์พวกเราเนี่ยเกือบจะเต็มสนามเลยวันนี้เยอะมากนะแล้วก็ต้องคงขอขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ พวกเราจะพยายามทำอย่างเต็มที่นะให้ดีที่สุดในอีกสองเกมที่เหลือนะครับ ขอบพระคุณครับ